เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับอยู่ผมนะครับง่ายในกันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด QooApp อย่างแรกที่เราต้องมี Google นะครับแล้วเขียนเลยครับ QooApp นะครับเขียนนะครับ QooApp ครับ เขียนนะครับ QooApp นี่ครับอันแรกเลยครับกดมาเลยครับ แล้วกดอันแรกทีนึงนะครับ มันจะเขียนว่า QooApp ตรงนี้ครับ กดเลยครับ ก็ติดตั้งตรงนี้นะเสียไฟล์นี้นะผมจะเลือกให้แบบนี้ส่วนตรงนี้ติดตั้งครับมันก็ให้ยอมรับถัดไปถัดไปนะครับ โอเค แค่นี้ครับง่ายมาก วิธีการโหลด QooApp ง่ายมากนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เฮ้ยยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โอเคครับ QooApp เหรอ นี่ครับ QooApp ผมอยู่นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการโหลด Pokemon GO นะ โอเคนะฮะ นี่QooApp QooApp ผม นี่ฮะ มันมีเกมอะไรมากมายนะครับ วันพีซเนี่ยวันพีซเกมนี้ก็หนุกนะฮะ บีทก็หนุกนะฮะ มีเกมเยอะมาก นะครับ กันดั้มก็มีครับ โตเกียวกูลก็มีนะครับ เซเว่นเซเว่นไนก็มีนะฮะ โอเคฮะ เริ่มมาเรื่อยๆครับ นารูโตะก็มีนะครับอีกโปเกมอนก็มีนะครับดราก้อนบอลก็มีนะครับ นี่ครับฟูดวอลในการ์ตูนนั่นก็มีนะครับจัตเลียก็มีนะครับ เยอะมากครับคุโรโกะก็มีนะครับ วันพีซก็เยอะมากวันพีซ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการโหลด Pokemon GO ให้ไว้ที่หลังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ